อ่า นี้มารีวิวความเงียบของรถไฟฟ้านะครับ อ่า อันนี้ก็คือจอดสตาร์ทอยู่นะครับ ฟังเสียงนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ไร้เสียง นี่ อันนี้ คือเปิดอยู่ อันนี้คือเปิด เปิด เปิดรถอยู่นะครับ แต่ถ้า อันนี้คือผมปิดแอร์อยู่นะครับ ถ้าเปิดแอร์ เปิดแอร์รถด้วยนะครับ เราก็จะได้ยินแต่เสียงคอมแอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ดัง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวมา มาฟังเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ดูกันดูนะครับ นี่ อันนี้เสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ ซึ่งมันทำความเย็นอยู่นะครับ แต่ถ้าความเย็นมันคงที่แล้วนะครับ ความเย็นมันคงที่แล้วเสียงคอมแอร์นั้นนะครับ มันก็จะเบาลง เพราะว่าช่วงแรกที่เปิดก็คือ ห้องโดยสารก็คือยังมีความร้อนอยู่ อ่า เดี๋ยวรอความเย็นมันคงที่ก่อนนะครับ เสียงคอมแอร์ เดี๋ยวผมจะเดินออกมาห่างๆหน่อยนะครับว่าเสียงมันจะดังแค่ไหน ได้ยินไหมครับ อ่า อันนี้คือข้อดีนะครับ นี่เป็นข้อดีของรถไฟฟ้า ก็คือไร้เสียงนะครับผม สำ- สำหรับคนที่ชอบแบบรถที่แบบไม่มีเสียงนะครับ แนะนำรถไฟฟ้าเลยนะครับ จะตอบโจทย์ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชื่นชอบรถที่มีเสียงเครื่องยนต์ อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้า แต่สำหรับผมนะครับ ผมชอบรถที่มันมีความเงียบนะครับ ยิ่งเงียบเท่าไหร่นะครับ ยิ่งดี ความ ก็อย่างว่านะครับ ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับผมแล้วว่ารถไฟฟ้านะครับ ตอบโจทย์ความเงียบนี้ได้นะครับ